โอเคบันทึกแล้วสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องติดตุ๊ดค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้นะคะเป็นคลิปอวยพรค่ะตั้งใจจะมาอวยพรคุณผู้ชมทุกๆคนเลยนะคะสำหรับ ช่องติดตุ๊ดนะคะลูกเพจทุกคนเราเดินทางกันมาถึง เธอเราเดินทางกันมาถึงแบบ สิ้นปีแล้วอะอีกแค่แบบ1วัน อีกแค่1วันเธอฉันแบบไม่มีอะไรตอบแทนในปีนี้เลยคิดว่าขอมาอวยพรทุกคนดีกว่านะคะแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนจริงๆก่อนอื่นเลยนะ คือ อัด ตั้งใจอัดคลิปนี้มาคือขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่แบบ support กันมาโดยตลอดเลยแบบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็ supporter รวมไปถึงการ donate ขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่าสนับสนุนเราแบบ อุ๊ยเธอ มันแบบเนี้ยมันอยู่ในใจอะขอบคุณพวกเธอทุกคนจริงๆที่แบบสนับสนุนฉันมานะคะเพราะว่า ถึงแม้ว่าฉันจะเม็ดมากในการลงคลิปฉันก็ยอมรับ <chuckles> แต่ว่า ก็นั่นแหละฉันไม่ค่อยลงคลิปแล้วฉันก็ดีใจทุกครั้งที่แบบว่ามีคนมาเม้นต์แบบ ชอบคลิปนี้มากเลยค่ะ ใช่ไหมแล้วก็แบบ ชอบคลิปนี้มากอะไรอย่างเงี้ยติดตามอยากดูคลิปเมื่อไหร่แม่จะลงคลิปอีกคือ พยายามจะมาลงให้ทุกคนนะคะสัญญาให้แบบ ไม่สัญญาเพราะว่า แกล้งลูกเพจตลอดนะคะแต่ว่าพยายามในปีหน้านะคะทุกคนว่า จะพยายามลงคลิปให้แบบว่า เยอะๆนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนก็คือคลิปอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเพราะว่าตื่นเต้นเธอไม่เคยเปิดกล้องนานๆที ก็ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าดิฉันคนนี้จะมาอวยพรพวกเธอนะคะในวันปีใหม่ขอให้ทุกคนนะคะร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนานะคะถ้าในปีนี้ ไม่ได้รวยคุยไม่เป็นไรปีหน้าโดนเยเย่มารุโกะฉ่ำค่ะทุกคนโดนเยเย่มารุโกะฉ่ำนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะข้ามปีกันไปเลยนะคะ <chuckles> อุ๊ยเราคิดเป็นทางการอะอุ๊ยเราพูดอะไรก็ไม่รู้อะเธอ เนี่ย <chuckles> วันนี้แหละแซวๆเล่นคุณผู้ชม นะคะก็นั่นแหละเราร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ยังติดตามกันมาอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะขอบคุณจริงๆเธอฉันซาบซึ้งมากแบบ ไม่รู้สิบอกไม่ถูกอะแบบ พวกเธอน่ารักอะฉันรักพวกเธอนะฉันบอกไว้ก่อนลูกเพจทุกคนฉันรักพวกเธอนะ แบบบางคนนะฉันน่ะเปลี่ยน TikTok บ่อยมากเพราะว่า AI ใน TikTok มันแกล้งฉันบางคนก็ตามไปดูฉันนู่นนี่นั่นนะเธอพวกเธอน่ารักกันมากๆเลยนะ จริงขอบคุณมากๆจริงๆค่ะแล้วก็ตามนี้เลยอ๋อ ก่อนอะอีกอย่างหนึ่งนะก่อนแบบว่าจะไปนะ คือเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์นิดหนึ่งพอดีมันมีคนมาคอมเมนต์นะคะว่า คือ มันไม่เชิงคอมเมนต์เธอ มันเป็นเรื่องที่ลูกเพจทุกคนมันไม่รู้ วันนี้ก็เลยจะมาพูดกับลูกเพจทุกคนแบบว่าจริงจังนะคะ กับเรื่องนี้นะคะ หลายคนไม่รู้ว่าเราเป็นตุ๊ด ทุกคนคิดว่าเราเป็นผู้หญิงมาโดยตลอด ก็คลิปนี้ก่อนไปก็คือจะบอกความจริงกับทุกคนว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นตุ๊ด เราไม่ใช่ผู้หญิง อยากให้ทุกคนเข้าใจเรา ไปแล้ว บ๊ายบาย